ฉันคิดว่ามีใครอีกคนอยู่กับฉันมาตลอด แต่ว่าคนคนนั้น มันหน้าตาเหมือนฉันทุกประการ ฉันชื่อแพร อายุ 31 ปี อยู่คนเดียวในห้องเช่าเก่าๆแถวชานเมืองเชียงใหม่ หลังตึกเป็นทางรถไฟ ด้านหน้ามีวัดเล็กๆอยู่ห่างไปแค่บล็อกเดียว ถ้าตอนเช้า 5:30 จะได้ยินเสียงระฆังวัดเบาๆ ตามด้วยเสียงรถไฟวิ่งผ่าน เสียงทุกอย่างมันวนซ้ำแบบนี้มาเกือบ15 ปีแล้ว ฉันทำงานฟรีแลนซ์ รับตัดต่อวิดีโอ ทำกราฟิกให้ช่อง YouTube กับเพจต่างๆ ชีวิตเหมือนจะปกติ เงียบๆ ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร นานๆถึงจะออกไปเจอเพื่อนสมัยม.ปลาย หรือมหาวิทยาลัยสักทีหนึ่ง แต่เหตุผลจริงๆที่ฉันเลือกอยู่แบบนี้ ไม่ใช่เพราะชอบอยู่คนเดียวหรอก ฉันแค่ไม่กล้าให้ใครเข้ามาใกล้มากกว่านี้ เพราะทั้งชีวิตของฉัน มันมีฉันอีกคนหนึ่งอยู่ด้วยมาตลอด ไม่ใช่ฝาแฝด ไม่ใช่ผี ไม่ใช่ภาพในกระจก แต่มันคือผู้หญิงอีกคนที่หน้าตาเหมือนฉันทุกอย่าง เดินอยู่ในโลกเดียวกันกับฉัน แย่งชีวิตฉัน ทำลายความสัมพันธ์ฉัน แล้วสุดท้าย ทุกอย่างก็จะถูกโยนกลับมาใส่หัวฉันคนเดียวว่า ตัวฉันนั้นหลอนไปเอง วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ฉันตื่นขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวเลยว่า มันจะกลายเป็นวันที่เรื่องทุกอย่างเปลี่ยนไป เช้าในห้องเช่าของฉันไม่ได้พิเศษอะไรนัก แอร์เก่าดังครางเบาๆ กลิ่นฝุ่นอับๆของผ้าม่าน กับกลิ่นกาแฟสำเร็จรูปที่ฉันชงเองทุกเช้า โต๊ะทำงานมีโน้ตบุ๊กเก่าๆ2ตัว ตั้งอยู่ติดหน้าต่างที่มองไปเห็นหลังคาเก่าของบ้านข้างๆ ฉันนั่งลง เปิดโน้ตบุ๊กตัวหลัก เช็คเมลกับไลน์ลูกค้าอย่างที่ทำทุกวัน กล่องข้อความเด้งขึ้นมาทันทีที่ต่อเน็ต พี่แพร คืออะไรครับเมื่อคืนนี้ ลูกค้าคนหนึ่งส่งมา เป็นเจ้าของช่อง YouTube รีวิวเกมที่ฉันตัดต่อให้เป็นประจำ ฉันขมวดคิ้วแล้วก็ตอบกลับไป เมื่อคืนอะไรคะ พี่หลับไปตั้งแต่5 ทุ่มนะ เขาส่ง screenshot แชทมาให้ ภาพในจอคือบัญชีไลน์ที่ฉันใช้ชื่อว่าแพรตัดต่อ รูปโปรไฟล์เป็นรูปฉันนั่งยิ้มอยู่หน้าคอม เป็นรูปที่ใช้จริงในไลน์ทำงานของฉัน แต่ในชื่อมีตัวอักษรเพิ่มมานิดเดียว เป็นตัวจุดเล็กๆข้างหลังที่ฉันไม่ได้ใช้ ข้อความที่ถูกส่งจากบัญชีปลอมนั้นก็คือ เบื่อแล้วงานแบบนี้แกจะเอาอะไรนักหนา ถูกก็เอา แพงก็โวยวาย ถ้าคิดว่าทำเองได้ก็ไปทำเองเลยจ้า ตามด้วยสติกเกอร์หัวเราะ อันนี้ไม่ใช่พี่นะคะ ฉันรีบพิมพ์ตอบ ไลน์จริงของพี่ไม่มีจุดด้านหลังชื่อนะพี่ไม่ได้พิมพ์แบบนี้เลย เขาตอบกลับมาเร็วมาก เมื่อคืนเราวิดีโอคอลกันด้วยนะพี่จำไม่ได้จริงเหรอ คิ้วยิ่งขมวดหนัก ฉันดึงประวัติแชทตัวเองขึ้นมาดู ย้อนกลับไปดูเมื่อคืน ทั้งไลน์ส่วนตัว ทั้งไลน์งาน ไม่มีประวัติแชทวิดีโอคอลกับเขาเลยสักช่อง อะไรวะเนี่ย ฉันพึมพำออกมาเบาๆฉันรู้สึกแบบนี้มานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว มันเริ่มจากเรื่องเล็กๆอย่างเพื่อนบอกว่าเจอฉันที่ห้างทั้งที่ฉันไม่ได้ออกจากห้องเลย หรือมีคนโทรมาด่าว่าฉันพูดจาแย่ทั้งที่ฉันไม่ได้คุยกับเขามาตั้งหลายเดือนแล้ว มันมีคนหนึ่งที่ทำตัวเป็นฉันอยู่ตลอดเวลา และทุกครั้งที่ฉันพยายามอธิบายให้ใครฟัง คำตอบที่ได้มักจะมีแต่ แพ้เธอคิดมากไปเองน่ะ อาจจะจำผิดนะ ไปหาหมอบ้างก็ดีนะ ซึ่งก็ไปมาแล้วและฉันก็เคยกินยาพวกนั้นแล้วด้วย เสียงรถไฟข้างหลังตึกวิ่งผ่านทำเอากระจกห้องสั่นนิดๆฉันพยายามตั้งสติหันไปดูนาฬิกาเก่าๆบนผนัง เข็มสั้นชี้เกือบ9 โมง ฉันยังมีงานต้องส่งอีก2 งานวันนี้จะมานั่งเครียดกับเรื่องนี้ทั้งวันไม่ได้ ขณะที่กำลังพิมพ์ตอบลูกค้ารู้สึกได้ว่ามือสั่นนิดๆเลยวางมือถือไว้ที่ข้างตัว หันไปมองถ้วยกาแฟแล้วดื่มรวดเดียว กลิ่นขมๆช่วยให้สมองตื่นขึ้นมานิดหน่อย ไลน์เด้งขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เป็นชื่อเพื่อนสมัยม.ปลาย มิน ที่ไม่ได้คุยกันมานานหลายเดือน เมื่อคืนเดินผ่านหน้าคอนโดเราทำไมไม่ทักเราเลยล่ะ ฉันกดเข้าไปอ่านและแทบกลั้นหายใจ เมื่อคืนไหน ตอนตี 1กว่าๆไงใส่เสื้อยืดสีเทากางเกงสกินนี่ดำ เสื้อคลุมยีนสีฟ้ารองเท้าแตะสีขาว เดินคุยโทรศัพท์เสียงดังด้วยอ่ะ ฉันก้มมองตัวเองในตอนนี้ เสื้อยืดสีเทาแบบเดียวกันกางเกงสกินนี่ดำ เสื้อคลุมยีนสีฟ้าแขวนอยู่หลังเก้าอี้ รองเท้าแตะขาววางอยู่ปลายเตียง นั่นมันชุดที่ฉันใส่เมื่อวานทั้งวันก็จริง แต่เมื่อคืนหลังเที่ยงคืนฉันนั่งตัดงานเสร็จแล้วก็ทิ้งตัวลงนอนเลย ไม่ได้ออกจากห้องเลยแม้แต่ก้าวเดียว ฉันสูดหายใจเข้าลึกๆพยายามพิมพ์ตอบ เมื่อคืนแพรไม่ได้ออกจากห้องเลยนะ มินไม่ได้จำผิดคนใช่หรือเปล่า มินส่งรูปตามมาเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าทางเข้าคอนโดของเธอ ภาพเบลอๆแต่พอซูมดูมันชัดพอที่จะเห็นหน้า ผู้หญิงในรูปผมยาวระดับบ่า มัดผมหางม้า เสื้อยืดสีเทา กางเกงดำตัวไม่สูงมาก หน้าเหมือนฉันทุกอย่าง รอยแผลเป็นเล็กๆตรงคางด้านขวาก็เหมือน ขนฉันลุกขึ้นมาที่ต้นคอ ฉันล็อกหน้าจอมือถือวางลงอย่างแรงกว่าปกติ หัวใจเต้นถี่ สายตาเริ่มมองหาอย่างอื่นในห้องเพื่อดึงสติกลับมา บนผนังฝั่งประตู มีกระดานไว้บอร์ดเล็กๆที่ฉันเขียน to do list ไว้ แสงแดดส่องลอดผ้าม่านเข้ามาเป็นเส้น เงาของเสื้อผ้าที่แขวนอยู่ส่ายไปมาเบาๆตามลมจากพัดลมเพดาน ทุกอย่างดูปกติ แต่ข้างในหัวฉันไม่ปกติเลย ฉันรู้ว่าถ้าปล่อยให้ความคิดไหลไปเรื่อยๆมันจะพังแน่ ก็เลยลุกไปล้างหน้า เปิดน้ำจากก๊อกในห้องน้ำเล็กๆข้างเตียง เอามือรองแล้วสาดใส่หน้า น้ำเย็นๆช่วยดีขึ้นนิดหน่อย ฉันเงยหน้าขึ้นมองตัวเองในกระจก ผู้หญิงหน้าโทรมๆผมยุ่ง ใต้ตาคล้ำ ยืนมองฉันกลับมา เธอคือฉันแน่นอน ไม่มีอะไรแปลก แต่สายตาของตัวเองในกระจกตอนนี้มันเต็มไปด้วยความระแวง เหมือนคนที่ไม่เชื่ออะไรทั้งนั้น ฉันเบือนหน้าหนีออกจากห้องน้ำทันที ไม่อยากจะจ้องกระจกต่อ จากนั้นก็ย้อนกลับมาที่โต๊ะทำงาน หยิบมือถือขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้ฉันตัดสินใจกดโทรหาแม่ เสียงลิงโทนดังอยู่พักหนึ่ง ก่อนที่แม่จะกดรับสาย ฮัลโหล แพร มีอะไร เสียงแม่ยังเหนื่อยๆเหมือนเพิ่งทำงานบ้านเสร็จ แม่ ถ้าสมมติว่ามีคนหน้าเหมือนแพรเป๊ะ ไปเดินเล่น ไปคุยกับคนอื่นแทนแพร แม่คิดว่ามันเรียกว่าอะไรเหรอ เฮ้ย จะมาเริ่มอะไรแต่เช้าอีกลูก แม่บอกแล้วไงว่าอย่าเอาเรื่องพวกนี้มาคิดเยอะ น้ำเสียงแม่เปลี่ยนเป็นรำคาญนิดหน่อย แพรกินยาตามที่หมอให้ไหมช่วงเนี้ย ฉันเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนที่จะตอบตรงๆ หยุดกินมาปีกว่าแล้ว ปลายสายถอนหายใจ แพร แม่ไม่ต้องห่วงหรอก แค่ถามเฉยๆ ฉันรีบตัดบท เดี๋ยวแพรทำงานต่อแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังแม่ก็ ฉันกดวางสายก่อนที่แม่จะทันได้พูดจบ ฉันรู้ดีว่าถ้าปล่อยให้แม่พูดต่อ เรื่องจะจบลงที่คำเดิมๆ กลับมาบ้าน ไปหาหมอ แม่หวังดีกับลูกนะ แต่อาการแบบนี้มันอันตรายกับแพรเอง อะไรประมาณนี้แหละ ฉันนั่งนิ่งอยู่ที่โต๊ะสักพัก มองแก้วกาแฟจนหมดอารมณ์ทำงานไปพักหนึ่ง จริงๆแล้วเรื่องฉันอีกคนไม่ได้เริ่มวันนี้หรอก มันเริ่มตั้งแต่ตอนที่ฉันยังเป็นเด็กประถม ที่ต่างจังหวัดที่บ้านเกิดน่ะ ตอนนั้นสนามเด็กเล่นอยู่ติดกำแพงวัด มีชิงช้า สนามหญ้า แล้วก็พุ่มไม้รกๆแถวหนึ่ง ฉันจำได้ว่าตอนนั้นเตะบอลแรงไปหน่อย ลูกบอลกลิ้งเข้าไปใต้พุ่มไม้ที่มีหนามแหลมๆ ฉันไม่อยากเข้าไปใกล้มันเท่าไหร่ เพราะเคยโดนหนามตำจนร้องไห้มาแล้ว แต่ก็ต้องเก็บลูกบอลอยู่ดี พอเดินเข้าไปใกล้ๆ ก็เห็นว่ามีลูกบอลอีกลูกวางอยู่ข้างๆ เป็นลูกบอลสีแดงแบบเดียวกัน ตอนนั้นฟ้าเริ่มมืด บรรยากาศเงียบๆ ไม่มีเด็กคนอื่นอยู่ในสนามเลย มีแค่ฉันกับแม่ที่ยืนคุยกับคนรู้จักอยู่ใกล้ๆซุ้มศาลา ฉันก้มลงจะหยิบบอลขึ้นมา พอเงยหน้าขึ้น ฉันก็เห็นตัวเองยืนอยู่ตรงพุ่มไม้อีกฝั่ง ใส่ชุดนักเรียนเหมือนกัน ผมเปียเหมือนกัน รองเท้าเหมือนกัน รอยไฝเล็กๆตรงข้างแก้มก็อยู่ที่เดิม ตอนนั้นฉันไม่รู้จะทำอะไร นอกจากยืนมอง เธอก็มองฉันกลับมาเหมือนกัน สีหน้าตกใจ กลัว ฉันก็กลัวเหมือนกัน เราถอยหลังพร้อมกัน จากนั้นก็เงียบ ไม่มีเสียงอะไรนอกจากเสียงหัวใจตัวเองที่เต้นแรงๆ ฉันจำไม่ได้ว่ายืนนานแค่ไหน จำได้แค่ว่ามันคือครั้งแรกที่ฉันไม่แน่ใจว่า ตัวจริงๆของฉันคือคนไหนกันแน่ แม่เรียกชื่อฉันให้กลับบ้าน เสียงดังมาจากด้านหลัง ฉันกับอีกคนตอบว่าคร่าพร้อมกัน แล้วทุกอย่างก็พังตั้งแต่วันนั้น ฉันผลักเธอคนนั้นล้มลงไปในพุ่มไม้หนาม แล้ววิ่งร้องไห้กลับไปหาแม่ แม่กอดฉันไว้ ถามว่าไปล้มตรงไหนมา เจ็บตรงไหนหรือเปล่า แต่ฉันก็พูดอะไรไม่ออก ตอนที่รถแล่นออกจากโรงเรียน ฉันเผลอมองกลับไปที่สนามอีกครั้ง เด็กผู้หญิงหน้าตาเหมือนฉันกำลังลุกขึ้นจากพุ่มไม้ เข่าถลอก เลือดซิบซิบ เธอยืนมองรถของฉันที่กำลังเคลื่อนออกไป สีหน้าเต็มไปด้วยความโกรธและน้ำตา ภาพนั้นไม่เคยหายไปจากหัวฉันเลย ตั้งแต่วันนั้นจนโต มันก็โผล่มาเรื่อยๆ ตอนงานวันเกิด ตอนที่มีเพื่อนสนิท ตอนที่มีแฟน ฉันเคยคิดว่านี่อาจเป็นโรคจิตประเภทหนึ่ง เป็นภาพหลอนจากสมองของฉันเอง ฉันก็เลยเข้ารับการรักษา กินยา ทำทุกอย่างที่หมอบอก แต่ไม่ว่าจะทำยังไง ทุกครั้งที่ชีวิตฉันเริ่มดี มีคนเข้ามาใกล้ๆ อีกคนก็จะโผล่มา แล้วทุกอย่างก็จะพัง จนสุดท้ายฉันเลือกหนีขึ้นมาอยู่เชียงใหม่ ทำตัวให้หายไปจากโลกของคนอื่น ไม่ผูกพันกับใครแบบจริงจัง ชีวิตจะได้พังอยู่แค่ของฉันคนเดียว ฉันคิดว่าฉันตัดสินใจดีแล้ว จนกระทั่งวันนี้ สายแล้ว ฉันฝืนตัวเองให้กลับมานั่งหน้าจอ เปิดโปรเจกต์ตัดต่อขึ้นมาทำ แต่มือมันไม่ไป หัวมันไม่อยู่กับงานเลย ฉันมองไปที่มุมห้อง ตรงที่วางขาตั้งกล้องเล็กๆที่เคยใช้ตอนถ่ายขายของ ฉันเดินไปหยิบมันขึ้นมา ตั้งมือถือไว้บนขาตั้ง หันกล้องมาทางโต๊ะทำงาน ฉันกดอัดวิดีโอทิ้งไว้อย่างนั้น ไม่รู้หรอกว่าจะได้หลักฐานอะไรไหม แต่อย่างน้อยถ้ามีอะไรเกิดขึ้นจริงๆ ฉันจะได้ไม่ต้องมาเถียงกับใครด้วยคำพูดเปล่าๆอีก ฉันยังไม่หยุดแค่นั้น เปิดโน้ตบุ๊กเครื่องเก่าอีกตัวที่ไม่ค่อยได้ใช้ เปิดกล้องเว็บแคมขึ้นมา แล้ววางให้หันเข้าหากลางห้อง ตั้งให้มันอัดวิดีโอทิ้งไว้เหมือนกัน ตอนแรกฉันรู้สึกเหมือนคนบ้า แต่พอคิดดีๆ ถ้าฉันไม่ทำอะไรเลย แล้วมันเกิดเรื่องขึ้นอีกล่ะ ฉันก็จะโดนพูดเหมือนเดิมว่าฉันคิดไปเอง ฉันเดินกลับไปนั่งที่เก้าอี้ สูดหายใจลึกๆ แล้วหยิบมือถือขึ้นมา จากนั้นก็พิมพ์ข้อความไปหาแม่อีกครั้ง แม่ ถ้าวันหนึ่งแพรเป็นอะไรไปจริงๆ แม่อย่าโทษตัวเองนะ แพรไม่ได้เกลียดแม่ แพรแค่เหนื่อย ฉันกดส่งแล้ววางมือถือไว้ที่หน้าจอ แต่แม่ก็ยังไม่ได้ตอบอะไร เสียงระฆังวัดตอนเที่ยงดังลอดมาเบาๆ ตามด้วยเสียงรถไฟขบวนใหม่ผ่านหลังตึกอีกครั้ง ฉันนั่งเงียบๆ ฟังเสียงทุกอย่างรอบตัว เหมือนกำลังเช็คว่ามันยังเป็นโลกใบเดิมไหม ตอนบ่ายแก่ๆ แสงในห้องเริ่มเปลี่ยน มันไม่สว่างจ้าเหมือนตอนเช้า แต่ก็ยังไม่มืด ฉันนั่งหน้าจอพิมพ์คำสั่ง render งานทิ้งเอาไว้ ใช้ความเครียดทั้งหมดไปกับงาน แทนการที่จะคิดเรื่องอื่น จนกระทั่งฉันเริ่มรู้สึกเหมือนมีใครยืนอยู่หน้าห้อง มันคือความรู้สึกประมาณว่า ประตูหน้าห้องของฉันมีคนอยู่อีกฝั่ง เหมือนตอนคุณนั่งในห้องเงียบๆ แล้วรู้สึกว่ามีเงาอะไรบางอย่างบังแสงที่ลอดผ่านช่องประตูด้านล่างไว้แป๊บหนึ่ง ฉันหยุดมือ จากนั้นก็มองไปที่ประตู แสงใต้ประตูนิ่งสนิท ฉันพยายามบอกตัวเองว่าคิดมากไปเอง แต่ความรู้สึกมันไม่หายไปเลย สุดท้ายฉันก็ลุกขึ้น เดินเข้าไปใกล้ประตูอย่างช้าๆ เอาตาแนบที่ช่องตาแมวดู ทางเดินหน้าห้องโล่งเปล่า พื้นซีเมนต์เก่าที่เคยเห็นทุกวันไม่มีใครยืนอยู่ ไม่มีรองเท้า ไม่มีเงาอะไรทั้งนั้น ฉันถอนหายใจออกมาเบาๆ แต่ในตอนที่กำลังจะถอยกลับไปที่โต๊ะ ทำเหมือนทุกอย่างให้มันเป็นปกติ แต่สายตาฉันดันไปเห็นโน้ตบุ๊กเครื่องเก่าที่เปิดเว็บแคมไว้ ฉันเดินไปนั่งตรงหน้าโน้ตบุ๊ก กดหยุดอัด แล้วกดดูไฟล์ย้อนหลังแบบเร็วๆ ภาพในจอเป็นห้องของฉันเมื่อสักครู่ มุมกล้องเห็นประตูอยู่ด้านซ้าย ฉันนั่งอยู่โต๊ะทำงานด้านขวา แต่อยู่ดีๆ ก็มีเงาผู้หญิงคนหนึ่งโผล่มาจากขอบจอด้านซ้าย เธอยืนหันหลังให้กล้อง หันหน้าไปทางประตูห้องของฉัน หัวใจฉันเต้นแรงขึ้น ขณะที่ลากไทม์ไลน์ย้อนดู ผู้หญิงคนนั้นใส่เสื้อยืดสีเทา กางเกงดำ ทรงผมเหมือนฉันเป๊ะ สักพักเธอเหมือนจะหันมาทางกล้อง แต่ก่อนที่หน้าของเธอจะเข้ากรอบ ภาพก็ตัด เพราะกล้องเว็บแคมกระตุกเล็กน้อย เหมือนโดนอะไรสะเทือน จากนั้นก็ไม่มีเธออยู่ในเฟรมแล้ว แทบจะเหมือนภาพตัดต่อเลย แต่ฉันไม่ได้แตะกล้องเลยนะ มือถือที่ตั้งอัดอีกมุมหนึ่งก็ยังอัดอยู่ ฉันยังไม่กล้ากดดูเลยในตอนนั้น มือฉันสั่นจนต้องกอดแขนตัวเองเอาไว้แน่นๆ แล้วก็นั่งนิ่งๆอยู่หน้าจอสักพัก ฉันคิดอะไรไม่ออก นอกจากเดินไปปิดเตาแก๊ส ปิดปลั๊กทุกอย่างที่เสี่ยงไฟไหม้ แล้วเดินไปนั่งกลางห้อง เอาหลังพิงเตียง จากนั้นก็มองไปรอบๆ ห้องเช่าของฉันไม่ได้ใหญ่นัก มีเตียงเดี่ยว โต๊ะทำงาน โต๊ะเล็กสำหรับวางของกับชั้นวางหนังสือเก่าๆ หน้าต่างบานเดียวที่มองออกไปเห็นกำแพงบ้านข้างๆ ถ้ามีใครอีกคนอยู่ในนี้ ฉันต้องเห็นแน่ๆ พอแล้วนะ ฉันพูดออกมาดังๆ ทั้งที่ในห้องมีแค่ฉัน ถ้าเธอมีอยู่จริง ออกมาคุยดีๆก็ได้ แต่ก็เงียบ ฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะมีใครตอบอยู่แล้ว แต่แค่พูดออกมาเพราะอึดอัด ไม่อยากเก็บเอาไว้ในใจอีกต่อไปแล้ว เวลาผ่านไปเรื่อยๆ ฉันไม่รู้ว่าตัวเองนั่งเหม่อไปนานแค่ไหน รู้ตัวอีกทีตอนที่ท้องร้อง เพราะว่าฉันไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เช้า ฉันลุกไปในครัวเล็กๆตรงมุมห้อง จุดเตาแก๊สต้มน้ำ ตั้งใจจะต้มมาม่ากินรองท้อง แล้วค่อยตัดสินใจอีกทีว่าจะทำยังไงต่อกับเรื่องทั้งหมดนี้ ไฟบนเตามันลุกสีน้ำเงินอ่อนๆ ในน้ำเริ่มมีฟองเล็กๆ ฉันยืนมองมันนิ่งๆ เหมือนใช้สมองอยู่กับสิ่งที่ง่ายที่สุดตรงหน้า ตอนที่ฉันหันกลับจากเตา แค่หมุนตัวครึ่งรอบ ภาพตรงหน้าก็ทำให้ขาของฉันแทบหมดแรง ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ที่โต๊ะทำงานของฉัน หลังของเธอหันมาทางฉันเล็กน้อย เสยผมทัดหูด้วยท่าทางที่ฉันคุ้นเคยเกินไป เสื้อยืดสีเทา กางเกงดำแบบเดียวกับที่ฉันใส่ รองเท้าลากวางไว้ใต้โต๊ะ เธอหันหน้ามาช้าๆ ใบหน้าที่ฉันเห็น มันคือหน้าของฉันเอง ไม่มีอะไรต่างเลยสักอย่าง รูปคิ้วเหมือนกัน ดวงตาแบบเดียวกัน รอยแผลเล็กๆตรงคางด้านขวาก็อยู่ที่เดิม เธอเบิกตากว้างเหมือนตกใจไม่ต่างจากฉัน เรานั่งมองกันเงียบๆสองคน แต่ว่าอยู่คนละมุมห้อง เสียงน้ำบนเตาเริ่มเดือดพล่านอยู่ด้านหลัง เสียงรถไฟขบวนเย็นกำลังวิ่งผ่านด้านหลังตึก เสียงระฆังวัดเงียบไปนานแล้ว ตอนนี้มีแค่เสียงลมหายใจฉันกับเธอปะปนกันในห้องแคบๆ ฉันคิดมาตลอดว่ายังไงวันนี้มันก็ต้องมาถึงสักวัน แต่พอมันเกิดขึ้นจริงๆ ฉันกลับทำอะไรไม่เป็นเลย ฉันยืนตัวแข็งอยู่กลางครัว น้ำเดือดในหม้อดังปุดปุดปุดอยู่ด้านหลัง แต่ฉันไม่กล้าหันกลับไปปิดเตาแก๊สเลยสักนิด ผู้หญิงที่นั่งตรงเก้าอี้โต๊ะทำงานของฉัน เธอเหมือนฉันทุกอย่างแบบยกมาทั้งดวง เรามองหน้ากันเหมือนกำลังส่องกระจก แต่กระจกไม่ควรหายใจแรงได้แบบนี้ ฉันตัดสินใจพูดก่อน เสียงสั่นจนควบคุมไม่ได้ เธอเป็นใครอ่ะ อีกคนขยับตัวเล็กน้อย เหมือนกำลังกลัวฉันพอๆกับที่ฉันกลัวเธอ ก็กำลังจะถามเหมือนกัน เสียงของเธอเหมือนฉันไม่มีผิด บรรยากาศตึงจนห้องทั้งห้องเหมือนหายไป เหลือแค่เธอกับฉันเท่านั้น ฉันกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก ก่อนที่จะถามอีกครั้ง เธอเข้าห้องฉันมาได้ยังไง เธอทำสีหน้างงๆ นี่ห้องของฉันนะ คำว่าฉันของเธอมาทำให้ฉันขนลุกวาบขึ้นมาทันที เหมือนโดนมีดบางๆเฉือนความเป็นตัวเองออกไปอีกชั้น เราพูดคุยกันแบบคนที่เกลียดกันมาตลอดชีวิต ทั้งที่ไม่เคยคุยกันมาก่อน เธอบอกว่าฉันคือคนที่แย่งชีวิตไปจากเธอ ฉันคือคนที่ได้ขึ้นรถกับแม่ ฉันคือคนที่ไปนั่งเป่าเค้กวันเกิด ฉันคือคนที่ได้คบกับแอนดริวตอนมัธยม ฉันคือคนที่ได้เข้ามหาลัย ฉันคือคนที่ได้ย้ายมาเชียงใหม่ ทั้งหมดที่เธอพูดคือภาพสะท้อนชีวิตของฉันทั้งนั้น แต่เธอเล่าว่าเป็นชีวิตของเธอ ฉันต่างหากที่เริ่มก่อน เธอพูดเสียงแข็งขึ้น และทำไมทุกครั้งต้องเป็นเธอที่ได้ไปต่อ ทำไมต้องเป็นฉันที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ฉันเผลอหลุดหัวเราะเย้ยหยันออกมา มันไม่ใช่เสียงตลกแต่เป็นเสียงของคนที่ตึงเกินทน เธอคิดว่าฉันได้มีชีวิตที่ดีเหรอ ฉันสวนกลับ ฉันเป็นฝ่ายที่โดนด่าว่าโรคจิต โดนหมอจับยัดยา โดนเพื่อนเลิกคบ เป็นฝ่ายต้องหนีขึ้นมาอยู่คนเดียว ไม่เคยกล้าผูกพันกับใครเลย ฉันก้าวเข้าไปใกล้เธออีกนิด ถ้าจะมีใครที่ถูกทิ้ง มันคือฉันต่างหากแหละ ตาเธอเบิกกว้างขึ้น ดูโกรธ แต่มีบางอย่างซ่อนอยู่ด้วย เหมือนความเสียใจที่เก็บกดมานาน เธอลุกขึ้นยืน หายใจแรงเหมือนสัตว์ที่ถูกต้อนจนมุม งั้นเรามาพิสูจน์กัน ว่าใครกันแน่ที่ควรอยู่ในร่างนี้ ฉันไม่รู้ว่าอะไรทำให้ฉันทำแบบนั้น อาจเป็นความกลัว อาจเป็นความโกรธ หรืออาจจะเป็นความรู้สึกที่กดไว้ในใจมาตั้งแต่เด็ก ฉันคว้าหม้อซุปเดือดจากเตาโดยไม่คิดแม้แต่วินาทีเดียว แล้วก็สาดใส่หน้าของเธอเต็มแรง เสียงกรีดร้องดังลั่นห้อง เสียงของเธอแต่เหมือนฉันตะโกนเอง ผิวของเธอพอง น้ำเดือดไหลอาบลงตามคอ เธอทิ้งตัวลงกับพื้น กุมหน้าตัวเองเอาไว้ แต่แม้จะเจ็บ เธอยังพยายามยันตัวลุกขึ้นมา เธอคว้ามีดจากโต๊ะข้างๆได้ก่อนฉัน แสงสะท้อนใบมีดแวบเดียวคือสิ่งสุดท้ายที่ฉันเห็น ก่อนที่เธอจะพุ่งเข้ามา ฉันยกแขนขึ้นกัน มีดเฉือนผ่านผิวอย่างง่ายดาย เลือดกระเด็นลงพื้นเป็นเส้นยาว ตอนนั้นห้องทั้งห้องกลายเป็นสนามต่อสู้ของผู้หญิงสองคนที่หน้าตาเหมือนกันเป๊ะ เราแย่งมีดกัน ตบกัน ดึงผมกัน แล้วก็กลิ้งไปกับพื้น ไม่มีใครยั้งมือ ไม่มีใครยอมตาย ฉันไม่รู้ว่าเราสู้กันนานแค่ไหน รู้แค่ว่าสุดท้ายหัวฉันฟาดที่ขอบโต๊ะเข้าอย่างจัง ภาพตรงหน้าพร่าไหว แล้วเสียงในห้องก็ค่อยๆหายไป ฉันฟื้นอีกครั้งในโรงพยาบาล แสงไฟสีขาวทำให้ตาฉันแสบ พอรู้สึกตัว ถึงได้รู้ว่ามีผ้าพันแผลเต็มแขนของฉัน แล้วก็เต็มหน้าของฉันเลย มีสายระยงระยางเต็มแขนไปหมด หมออยู่ที่ข้างเตียง แล้วก็อธิบายกับฉันว่า เพื่อนบ้านได้ยินเสียงของผู้หญิงกรีดร้อง ตำรวจพังประตูเข้าไป แล้วก็เจอฉันคนเดียวอยู่ในห้อง แต่ว่ามีเลือดสาดเต็มพื้นไปหมด หม้อซุปคว่ำ มีดตกอยู่ข้างตัว แพร มันไม่มีใครอีกคนนะ หมอพูดช้าๆเหมือนกลัวว่าฉันจะแตกสลาย แพรทำทั้งหมดกับตัวเองเพราะอาการทางจิตมันกำเริบ ฉันส่ายหน้าช้าๆหมอ ฉันไม่ได้อยู่คนเดียวนะมันมีคนจริงๆหมอมองหน้าฉันเหมือนคนไข้ที่พยายามโกหกตัวเอง ไม่ได้ยินเสียงใครทั้งนั้นเลยนะ ไม่มีร่องรอยของคนอื่นเข้าห้องของคุณด้วย ไม่มีกล้องไหนจับภาพได้เลย ฉันกำมือจนสั่นอยากลุกไปบอกกับทุกคน อยากตะโกนให้ใครก็ได้ช่วยเชื่อฉันสักครั้งในชีวิต แต่ร่างกายมันก็หนักเหมือนหิน สุดท้ายฉันก็ทำได้แค่นอนมองเพดาน น้ำตาก็ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว มันมีตัวตนอยู่จริงๆนะ ฉันพึมพำเหมือนคนหมดแรง มันไม่ใช่ภาพที่ฉันคิดขึ้นมาเอง หมอปลอบฉันด้วยน้ำเสียงนุ่มๆ เหมือนกับปลอบเด็กเล็กที่กำลังร้องไห้ แล้วก็ขอตัวออกจากห้องเพื่อไปคุยกับพยาบาล แล้วช่วงเวลาที่ทำให้ฉันยังกลัวอยู่จนถึงตอนนี้ก็มาถึง หลังจากที่คุณหมอออกไป เสียงประตูห้องผู้ป่วยก็เปิดออกเบาๆ ฉันหันไปมองโดยไม่คิดอะไร พยาบาลคนหนึ่งเดินเข้ามาพร้อมกับแฟ้มเอกสาร ใบหน้าของเธอเรียบเฉย ท่าทางธรรมดาเหมือนพยาบาลทุกคนที่เดินผ่านห้องนี้มาตลอดทั้งวัน แต่พอเธอหันหน้ามาทางฉันเต็มๆ หัวใจฉันก็หยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ เพราะหน้าของเธอ โครงหน้า แววตา หนังบริเวณแก้ม มันเหมือนกับฉันเป๊ะเลย เหมือนฉันตอนอายุ 25 ก่อนจะมาเป็นแบบทุกวันนี้ ฉันอ้าปากค้าง พูดอะไรไม่ออก ลำคอแห้งผาก พยาบาลคนนั้นยิ้มบางๆให้ รอยยิ้มที่ไม่ใช่รอยยิ้มของคนปกติ มันคือรอยยิ้มของคนที่รู้ความจริงบางอย่างที่ฉันไม่รู้ เธอเอียงหน้าเล็กน้อย แล้วก็พูดเสียงเบาๆว่า ไม่ต้องกลัวนะ ตอนนี้เธอปลอดภัยแล้ว คำว่าปลอดภัยแล้วฟังดูแปลกมาก เหมือนมันซ่อนความหมายอีกชั้นหนึ่งอยู่ข้างใน ฉันขยับตัวไม่ได้เลย เหมือนร่างกายกำลังจมลงในที่นอน เธอเดินออกจากห้องไปอย่างช้าๆ ประตูปิดลงแบบไม่มีเสียง ฉันหอบหายใจรัวเหมือนคนเพิ่งวิ่งหนีตายมา ฉันไม่รู้ว่าเธอคือใคร หรือเธอคือฉันอีกคน หรือฉันกำลังมองตัวเองคนที่หลุดออกมาจากตรงไหนของชีวิตกันแน่ แต่สิ่งเดียวที่รู้แน่ๆก็คือ ฉันไม่ได้อยู่คนเดียวมาตลอดชีวิต แล้ววันนี้ ฉันยังไม่แน่ใจเลยว่า ฉันคือตัวจริงหรือเปล่า โอ้โหเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันในวันนี้ฮะสรุปสุดท้ายแล้วนะครับแพรเธอคือใครกันแน่แล้วคนที่อยู่กับแพรมาตลอดที่หน้าเหมือนแพรเนี่ยเธอมาจากไหนหรือว่าจริงๆแล้วแพรเนี่ยอาจจะเป็นตัวปลอมมาตลอดแล้วก็คิดว่าตัวเองเป็นตัวจริงเพื่อนๆเลยครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับผม แล้วก่อนจะจากกันไปนะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับชอบให้ผมมาเล่าอะไรให้ฟังแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วเรื่องราวต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคอยติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ